นายเมฆมีอาชีพขับรถบรรทุก และมีนายศรีซึ่งเป็นลูกน้องติดต้อยห้อยตามลูกพี่ไปด้วย นายเมฆซึ่งเป็นลูกพี่นั้นเป็นผู้ที่รับจ้างบรรทุกของไปส่งยังจังหวัดต่างๆ และมีนายศรีคอยเป็นผู้ช่วยผลัดเปลี่ยนขับให้ เพราะบางเวลาก็ต้องขับรถทั้งกลางวันและกลางคืน นายเมฆเป็นคนขับรถที่ชำนาญ แต่ชอบโลดโผน ขับรถเร็ว ใครจะแย่งขึ้นหน้าเป็นไม่ยอม จะต้องแข่งขึ้นหน้าจนได้ บางทีก็ขับแข่งตัดหน้ากัน จนมีการทะเลาะวิวาท เวลาขับรถกลางคืนก็ไม่ยอมหรี่ไฟ เมื่อขับรถสวนทางกัน รถคันที่สวนทางมาก็ต้องหยุดข้างทาง เพราะมองไม่เห็นถนน กลัวจะถูกชนหรือตกถนน บางคันก็ตะโกนด่าด้วยอารมณ์โกรธ ที่ใช้แสงไฟใหญ่เข้าตา บางคันก็เพียงแต่บ่น นายเมฆก่อเรื่องแบบนี้เป็นประจำ แต่ก็เห็นเป็นของสนุกและพอใจ ต่อมามีนิสัยใหม่ที่กลับร้ายไปกว่าเดิม ก็คือถ้ามีรถหลังมาขอทาง แกก็คอยกันแซงขวาไว้ก่อน พอเห็นมีรถข้างหน้าสวนทางมา แกก็กะระยะพอเฉียดอย่างใจคอหาย แล้วก็ให้สัญญาณโบกมือให้รถหลังขึ้นหน้า แล้วก็ชะลอรถพอให้ห่างๆ จากรถที่ขึ้นหน้า รถกับที่สวนทางมาข้างหน้าปะทะกัน ซึ่งต่างก็มาจังหน้าในระยะใกล้จะเบา หรือหยุดรถห้ามล้อเฉียดกันก็ไม่ทัน ต่างก็หักพวงมาลัยหลีกกันอย่างตกใจ เกือบๆจะตกถนนลงไปด้วยกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้นายเมฆมีความพึงพอใจและสนุกสนานในผลการกระทำของแก นายศรีซึ่งเป็นลูกน้องไม่ชอบและไม่พอใจ จึงเตือนนายเมฆซึ่งเป็นลูกพี่ว่าอย่าทำแบบนี้ แต่เด็กรุ่นๆอีกสองคนที่ประจำรถกลับเห็นสนุกไปด้วย ส่วนมากแล้วนายเมฆจะใช้ให้เด็กเป็นคนโบกมือให้สัญญาณขึ้นหน้า ในเมื่อมีรถบีบแตรขอทาง นายศรีก็ได้แต่เตือนว่าอย่าทำแบบนี้อีกเลย ถ้าเกิดมีคนตายด้วยการกระทำของนายเมฆแล้ว แม้จะเอาผิดไม่ได้ แต่กรรมที่นายเมฆทำนี้จะตามสนองแกสักวันหนึ่ง และขอให้นายเมฆเห็นแก่ศีลธรรม มนุษยธรรม ขอให้นายเมฆเลิกเล่นพิสดารอย่างทารุณแบบนี้ด้วย นายเมฆก็แก้ตัวว่าแกไม่ได้ทำอะไรเลย เขาขอทางก็หลีกทางให้ เมื่อไปชนรถข้างหน้าหรือสะพาน มันก็ไม่ใช่ความผิดของแก ถ้าใครจะบอกว่าแกผิด เพราะให้สัญญาณโบกมือ ให้ขึ้นหน้า แกก็แก้ว่าไม่ได้ให้สัญญาณ แต่แย่งขึ้นหน้าไปเอง หรือตาฝาดไปเอง รถที่เป็นเหยื่อของนายเมฆนั้นส่วนมากจะเป็นรถพวงมาลัยที่ขับทางซ้าย เพราะมองไม่เห็นรถสวนทางข้างหน้า เนื่องจากมีรถหน้าบัง ยิ่งถนนเป็นฝุ่นก็ยิ่งไม่มีทางที่จะเห็นรถสวน หรือสะพานแคบๆได้เลย นายศรีแม้จะไม่ได้ขับรถ ก็พยายามจะนั่งข้างหน้าและนั่งติดซ้ายทางลงให้ชิดที่สุด เมื่อเห็นว่าลูกพี่คือนายเมฆสั่งให้เด็กทำสัญญาณโบกมือให้รถตามหลังขึ้นหน้า เพื่อที่จะให้ปะทะกับรถสวนมาหรือสะพาน นายศรีก็แอบยื่นมือโบกห้ามเป็นสัญญาณไม่ให้ขึ้นหน้าจนกว่าจะพ้นอันตราย แต่จะได้ผลเพียงไร นายศรีก็ไม่แน่ใจนัก แต่ขับรถพวงมาลัยซ้ายนั้นก็คงจะเห็นถนัด จึงไม่มีรถคันไหนที่จะได้รับอันตรายเลย ทำให้นายเมฆซึ่งเป็นลูกพี่ของนายศรีมองด้วยสายตาที่เริ่มไม่เป็นมิตร เหมือนจะรู้ว่านายศรีเริ่มขัดขวางในความสนุกของตัวแก ก็เกิดการโต้เถียงกันและท้ายที่สุด นายศรีก็เลยขอลาออกจากงานนั้นมา เมื่อนายศรีลาออกมา นายศรีก็ได้งานขับรถประจำ วันหนึ่ง นายศรีได้ขับรถไปตามทางก็มองเห็นข้างหน้า มีคนมุงดูรถบรรทุกคันหนึ่งหลบสะพาน เสียหลักตกลงไปตะแคงข้างถนน พอนายศรีเห็นก็ตกใจ เพราะจำได้ว่ารถคันนั้นเป็นรถของนายเมฆที่เป็นอดีตลูกพี่ของนายศรีเป็นคนขับ นายศรีรีบหยุดรถลงข้างถนน แล้วลงไปถามชาวบ้าน ซึ่งก็มีทั้งเด็กผู้ใหญ่หญิงและชาย กำลังยืนพูดถึงเรื่องรถตกถนนกันอยู่ ก็ได้ความว่ารถคันนี้ได้แย่งขึ้นหน้ารถอีกคันหนึ่ง พอขึ้นหน้าได้ก็เห็นสะพาน กลัวจะชนสะพาน คนขับจึงตัดสินใจลงข้างถนน จึงพลิกกลิ้งลงตะแคงอยู่ข้างถนนเหมือนที่เห็น นายศรีได้ถามถึงคนขับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็ทราบว่าคนขับรถถูกพวงมาลัยกระแทกหน้าอกสลบไป และรถที่ตามหลังมาก็รีบจัดการส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด นายศรีได้ทราบแบบนี้ก็สลดใจและเศร้าใจมาก เพราะถึงอย่างไรนายเมฆก็เคยมีบุญคุณที่นายศรีลืมไม่ได้ การโต้เถียงในครั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะโกรธกัน แต่เป็นเพราะความหวังดีของนายศรีที่นายศรีอยากจะให้นายเมฆปลอดภัยในเวลาที่ขับรถ หลังจากนั้นนายศรีจึงไปเยี่ยมนายเมฆที่โรงพยาบาล เมื่อไปถึงก็เห็นคนเจ็บนอนเรียงรายกันเป็นแถว ดูลานตาไปหมด บังเอิญจำได้ว่าพี่ชายของนายเมฆยืนอยู่ตรงนั้น กำลังยืนหน้าเศร้าอยู่ที่มุมของห้องข้างเตียงคนไข้ จึงเดินไปหาก็มองเห็นมารดาของนายเมฆนั่งอยู่ข้างเตียง น้ำตานอง นายศรีก็เข้าไปทำความเคารพทั้งพี่ชายและมารดาของนายเมฆ ในตอนนั้นสายตาก็เหลือบไปมองเห็นว่านายเมฆถูกผ้าพันเลยขึ้นมาถึงหน้าอก ก็ใจหายได้ทราบว่าทางโรงพยาบาลเขาเพิ่งจะนำออกมาจากห้องปฐมพยาบาลหรือห้องผ่าตัด แกก็ยังสลบอยู่ นายศรีก็เลยถือโอกาสถามถึงสาเหตุ ก็ได้ทราบจากพี่ชายของนายเมฆว่า รถที่นายเมฆแซงขึ้นหน้าเป็นรถที่พี่ชายนายเมฆเป็นคนขับ และพี่ชายก็ประหลาดใจมาก และตกใจ เพราะอยู่ๆนายเมฆก็เร่งขึ้นหน้า ทั้งๆที่ข้างหน้าเป็นสะพาน พี่ชายของนายเมฆได้ตะโกนบอกว่าอย่าเพิ่งแซง นายเมฆก็ไม่ฟัง พอขึ้นหน้าก็จะชนสะพาน นายเมฆก็เลยตัดสินใจหักลงข้างทาง ซึ่งนายศรีเองเมื่อได้ฟังอย่างนี้ก็สลดใจอย่างที่สุด พอดีนายเมฆฟื้นขึ้นมาจากการสลบ ทำหน้านิ่วด้วยความเจ็บปวด และเมื่อลืมตามองมาเห็นนายศรีก็พยักหน้าให้เข้าไปใกล้ๆ นายเมฆพูดเสียงแผ่วเบาเพราะความเจ็บปวดทรมาน และขอน้ำดื่มเป็นคำแรก นายศรีรีบหยิบน้ำที่ตั้งไว้ไปจ่อที่ปาก จิตใจสงสารนายเมฆเป็นที่สุด เมื่อนายเมฆได้ดื่มน้ำจากพวยกากระเบื้องนั้น พอสมควรแล้วแกก็เอ่ยปากขึ้นว่า พี่ขอบใจแกที่มาเยี่ยม พี่รู้สึกตัวแล้วว่ากรรมชั่วได้ตามสนองพี่แล้ว พี่คงไม่ได้มีโอกาสที่จะเห็นหน้าแกต่อไป พี่รู้สึกตัวดี มันเจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บไปทั้งหน้าอก นายเมฆพูดพลางน้ำตาก็ไหลรินออกมา ทำให้นายศรีสงสารอย่างเป็นที่สุด น้ำตาก็พลอยร่วงลงมาด้วย ได้แต่ปลอบโยนนายเมฆและให้นายเมฆทำใจให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะต่อต้านกับความเจ็บปวด แล้วมารดาของนายเมฆก็เข้ามาขอร้อง อย่าให้พูดมาก ให้นอนนิ่งๆ วันนั้นนายศรีจากมาด้วยจิตใจที่เศร้าหมอง และได้มอบเงินให้กับมารดาของนายเมฆไว้บางส่วน เพื่อที่จะได้ซื้อหาอะไรให้นายเมฆทาน เมื่อแกต้องการที่อยากจะทาน ก่อนที่จะกลับ นายศรีก็ไม่ลืมไปเยี่ยมเด็กประจำรถอีกสองคน คนหนึ่งแขนเดาะแต่ยังพูดจาได้ดี นายศรีจึงได้รู้เรื่องว่าการที่นายเมฆแซงรถหน้าพี่ชายไปนั้น เพราะแกเห็นว่าคันหน้าให้สัญญาณโบกมือให้ขึ้นหน้า ทั้งๆที่ไม่มีใครเห็น แต่ตานายเมฆฝาดไปเองจึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นี่แหละเป็นเรื่องที่ทำให้เชื่อได้เลยว่ากรรมใดที่ใครสร้างไว้ กรรมนั้นย่อมตามสนอง ต่อมาไม่นาน นายเมฆก็ถึงแก่กรรม เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว นี่ก็เป็นเรื่องเศร้าเรื่องหนึ่งที่นายศรีได้เล่าไว้ให้ฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมในครั้งต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ